วันนี้ผมมีเว็บหาเงินเข้า wallet แบบง่ายๆนะครับผมนะเว็บนี้เลย 2 3 4 เกมนะครับส่วนวิธีสมัครนะครับผมให้กดเข้าสมัครสมาชิกตรงนี้และกรอก UID ที่เราต้องการนะผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เอาไว้เข้าสู่ระบบส่วนอีเมลตรงนี้ผมก็ไปใช้เป็นอีเมลจริงนะครับกับเบอร์โทรศัพท์จริงครับที่เชื่อมต่อกับ True Wallet ของเรานะครับแล้วก็ใส่รหัสตรงนี้ให้มันถูกต้องนะครับผมรู้จักเว็บนี้มาจากให้เลือกเป็น YouTube นะครับผม แล้วกดยืนยันไปเลยสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับผมก็กดเข้าไปที่เติมเงินตรงนี้เลยหลังจากนั้นนะผมให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการสมัครครั้งแรกนะผมทำการโอนเท่านั้นนะครับผมเลือกไปที่ wallet ครับผมหลังจากนั้นให้ทำการโอนเงินไปยังเบอร์ wallet เบอร์นี้นะครับผมจากนั้นนำเลขอ้างอิงที่เราได้มากรอกตรงนี้หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อถุงเงินนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินไปเลยครับ วิธีการเล่นเกมนะครับผมก็กดไปที่เริ่มเกมตรงนี้เลยครับผมผมจะเลือกเป็นเกมปามีดนะครับผม ส่วนเงินเดิมพันผมก็จะเลือกเป็น 20 นะครับผม ในเกมก็จะมีแอปเปิลสีแดงกับสีเหลืองนะครับผมด่านหนึ่งเขาจะให้มีดมาทั้งหมด 5 เล่ม ถ้าเราปามีดโดนแอปเปิลสีแดงเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 10%ส่วนสีเหลืองเราจะได้ทั้งหมด 20%นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดที่อยู่ด้านบนสุดของเกม ถ้าเกิดครบ 100%เมื่อไหร่เราก็จะได้เงินมานะครับผม เกม Apple เป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะผม ซ้อมเล่นไม่กี่รอบก็เล่นได้ขนาดนี้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเก่งๆนะผมก็อาจจะได้เงินเยอะ เงิน wallet เข้ากระเป๋าง่ายๆแบบสบายๆนะครับผมสำหรับวิธีการถอนเงินครับผมก็ง่ายๆนะผมก็มาเลือกตรงที่ถอนเงินนะครับผมแล้วก็ผมเล่นได้ 1,000 บาท ผมก็จะถอนทั้งหมด 1,000 บาทนะครับผมส่วนเงินก็จะโอนไปยังเบอร์หมายเลขที่เราสมัครไปครั้งแรกนะครับผมย้ำว่าเราต้องใช้เบอร์ wallet ของเราจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็กดทำรายการไปเลยนะครับผมเงินก็จะโอนเข้าไปยังเบอร์ wallet ของเรานะครับตอนแรกผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 83 บาทนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด 1,083 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ข้างล่างนะครับผม
เฮ้ยมีคนซุ่มเด็กห้องทุกข์ด้วยอ่ะ โอ้สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
เกม
ครับ
เกม
โอ้ เอ้ยพี่ใช่ไหมเนี่ยเลขห้อง075นะพี่ผมว่า ค้นหายากนะพี่โอ้โหพี่ค้นหามาได้ไงวะ
เฮ้ยเรากดทีเดียวเองนะ
โอ้โห โอ้โหโคตรเท่อะพี่
เฮ้ยแสดงว่าเราเก่งใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะพี่
แสดงว่าเราเก่งใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหพี่โคตรเท่เลย
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเท้าเก่งครับ
โอ้โห โอ้โหพี่อื้อหือพี่รับผลเข้าแค้นไหมครับ
รับครับ test สี่หัวครับ
โอ้โห
test
พี่พี่อ่อย
โอ้มังกี้
พวกผมได้ไหมครับ
ไอ้นะครับ
พี่อ่อยให้พวกผมได้ไหม
ไม่โหดครับไม่โหดครับ
ล้มมวยผมได้ไหมครับผมจะเข้าแคนครับไม่มีแคนอยู่
เฮ้ย เอาไหมสาขาสามสาวเยอะ
โอ้ยได้ครับเทียนเกียรติยศเยอะนะครับเนี่ย
เฮ้ย สี่หัวจริงไหมครับ
จริงทำไม
เออโคตรเท่อะพี่สุ่มมาได้ไงวะพี่โอ้โห
อ๋อยังไม่จบอยู่เหรอ <laughs> test สี่หัวเองปกติเขา
ไอ้
test กันยังไงอะที่จริงแบบว่าจะเอาห้าหัวแต่แบบ test มาเป็นปีไม่มีใครผ่านไง
โอ้โห
ก็เลยแบบลดลงมาสักอันหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นนายถ้าสมมติถ้าเป็นนายอย่างเงี้ยให้สองหัวก็ได้แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะ
อะไรนะพี่ให้ผมสองหัวไหม
อ่า
เอ้ยจริงดิพี่ อ๋อครับ
เออ
ผมมาคุยให้
เข้าไหมแคนจะเข้าไหม แคนโหดนะเนี่ย
เข้าพี่
เข้า
แคนระดับประเทศเลยเนี่ย
แต่วันพรุ่งนี้ผมถึงจะได้เข้า ว่าผมเพิ่ง test เมื่อกี้เลย
ดูแล
พี่ผม พี่ว่า
เข้าก่อนแล้วค่อย test ก็ได้เออ
ผมจะ test ก่อนออกเอ้ย
พอ test ไม่ผ่านก็เตะออกแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
พี่ test ไหมครับมาพี่ผมอยาก
พี่ลอง
test กับพี่อ่ะพี่แต่ผมไม่มีบัตรสร้างห้องนะผมไปสร้างให้สองคนนั้นเล่นแล้วอ่ะ
เอา โอ้จบแล้ว
โอ้โหโคตรจะตายเลย
ไม่มีเหมือนกัน
พี่มาผมมีแล้วก็ได้
เอา เอายังไงเนี่ยสรุป
ผมมีพี่เดี๋ยวผม add ไปมา เดี๋ยวผมแจ้งมานะพี่
เอ้ย พี่ KFC
โอเค ครับ
เดี๋ยวผมช่วย test ไหม
ยิงเราก่อน คือว่า จากเราจะไปหาสุ่มห้องร้องเพลงอยู่ดีๆก็ <laughs> เทสคนเข้าแคนซะงั้นมา ลองดูซะหน่อย จะมาสุ่มห้องร้องเพลงแต่ได้ตะลาดตะเวนหาเคียนบ้า นี่ เชิญดึงฉันเข้าไปซะเดี๋ยวนี้ เราจะไปดูว่าการลาดตระเวนหาเคียนของเราเนี่ยฮะ มันจะแบบได้คนเข้าเคียนมาหรือเปล่าเอา มา <coughs> เรามาดูกันว่าฝีมือของมันจะระดับไหนระดับทุย อยู่ในระดับไหนครับ ไอ้ว่ามันดีเลยว่ะลืมไปว่าไอดีพี่เมย์ไอว่าดีเลยว่ะ อุ้ย ไอเยโด <laughs> เรายิงไม่โดนเขาเลย <laughs> เกมแรกเราโดนเขายิงหัวไปนะฮะ มา let's go มา เอาเรื่องเอาเรื่องสรุปกูอยากให้เขาผ่านไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับผมไอ้เหี้ย เกือบแล้วไงเกือบแล้วไง อ้าวเฮ้ย รู้สึกว่าจะได้คนไหมเนี่ย <laughs> นี่การลาดตระเวนหาแคนนะทุกคนนะ ไอ้โพสหาคงหาแคนอะไรไม่มี อุ้ย snap อาจารย์ ขอ snap ครับไม่เป็นไรครับเราก็ให้เขาเล่น snap ได้นะทุกคนนะ <laughs> พวกเราทำเรื่อยๆไม่ได้ละ พวกเราผมว่าเราทำเรื่อยๆไม่ได้แล้วทุกคน ต้องเอาแบบ จริงๆแล้วจริงๆจังๆละ อุ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยครับผม <coughs> สรุปเราอยากให้เขาผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อย หาย <laughs> ปึ๊บ เราจะบุกครับเราจะบุกเขานะฮะเราจะบุกเขา เฮ้ยยิงไม่ออก ไม่โดนครับผม เขาโดนเรานะเราก็โดนเขานะฮะ <laughs> จะได้เข้าไหมเนาะ <laughs> จะได้เข้าแล้ว อีกกระติ๊ดเดียวเองกระติ๊ดเดียวเองเออ สวยหนู อีกนิดเดียวเองก็จะได้เข้าแล้ว นะครับผมแล้วก็เข้าระยะประชิดนะครับทุกคน เรียบร้อย โดนหัวแต่ไม่แตก เรียบร้อยครับผม ก็ไม่ผ่านนะทุกคนนะก็เกือบผ่านอีกแล้วโอ้ย เทสคนทีไรมันมีแต่คนเกือบผ่านทุกคนโอ้นายเกือบผ่าน
โอ้พี่ ทำไมไม่อ่อยให้ผมวะ
มันเกือบผ่านแล้วนายมันอีกหัวเดียวเองนาย อีกหัวเดียว
โอ้โห โอ้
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 จบแล้วอุตส่าห์ลุ้นให้ชนะแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่โอ้โหพี่ทำไมโอ้โหทำไมโอ้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เปิดเลขในท้องพี่
โอ้โหพี่ละ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อื้อหือ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ยักษ์งอ
โอ้โห
อื้อหือ
บักบัก